นี่ก็ยกมืออยู่นั่นแหละชนะแชท ว้าวชนะแล้วไม่ละมึง เขาส่งเรามาที่ที่เราควรอยู่แล้วอะ <coughs> มาเล่นสองรอบก็จริงแบนเคียวมันทำไม่จบอ๋ออันนั้นมันแรงไม่ใช่เหรอไอ้โพล่าน้ำอะ โพล่าน้ำอะมันแรงไม่ใช่โพล่าน้ำอะ เนี่ยเรามาเล่นตรงนี้ใช้กลมกลืนดิ พอผมเล่นจบแดงขึ้นแดงเลยเหรอโอเค ต้องแบนเคลียร์โอเครอบหน้าจะเจอแบนเคลียร์ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ออราเคิลไหมอยากเล่นออราเคิลแล้วอ่ะ อยากเล่นใบสันเหลืองอะชัด อยากเล่นใบสันเหลืองอ่ะ หรือไม่ก็วัดสปีดสู้ไปเลยครับ เสือว่ะ ลูกบอลหมุนลูกบอลหมุนป่ะลูกบอลหมุนป่ะคุณวอกไปลูกบอลดีกว่า ลูกบอลลูกบอลลูกบอล เอามือเอา เหมือนบุกหน่อยป่ะเหมือนทีมบุกแล้วป่ะเริ่มเหมือนทีมบุกแล้วป่ะ เริ่มดูเหมือนทีมบุกป่ะ ผู้ลมอ่ะเอ้ยไม่ทันแล้วผมคุณพูดทีเมธผมเลือกอันนี้ไปซะแล้ว เหมือนเอาลูกบอลผมออกเว้ย เสือนี่ผมว่าทำเป็นเล่นเราฆ่าได้นะ แล้วปีกสปีดเขาออกเลยว่ะ เสือเราฆ่าได้แล้วแหละเรามีตั้งระเบิดกี่อันอยู่ เราให้โอกาสแก้ตัวของเจ้าลูกบอล ลมแม่น97ที่ไปทุบทีแรกก็แป๊กอ่ะเดี๋ยวเราจะดูอกดูกันว่าตานี้มันจะทำให้เราแบบอุ้ยหรือเปล่า หมุนตัว ไม่เป็นไรแชทอันนี้ได้เว้ยอย่าไปหลอนอย่าไปหยอง เดี๋ยวให้มันมีระเบิดก่อนแชทเราลดเกรดมันก่อน ไอยามันเอ็กแปลกๆแล้วว่ะ อารีเจ้านี่ก็ได้ อ้าวชิบหายแล้วแชทผมทำอะไรลงไปวะเนี่ย ผมควรสตันว่ะแชท เอ้ยผมควรจะวางเสือสตันเสือมะ ผมว่าควรสตันเสือมากกว่าว่ะเพราะว่าบอม บอม อ้ายามันสตันแค่ตัวเดียวเช่ กระจอกจังวะ โว้เบาพี่ ผมต้องปั่นให้มันตกเสือฆ่าตัวนี้แหละ หมุนตัวรถเกต แม่น97ใช่เพื่อนเพื่อนเพราะผิดมันแม่น97เว้ย มัน2ยังไม่มี2โอเค ตกก่อนเพื่อนตกเสือ ตกเสือสิฟ้า เออ วางดัก มานี่เพื่อนไม่ต้องเล่นหรอก เออ
Nope.
เอา อย่าชีวิตผมนี่มันยากเนาะ มันชีวิตมันดูยากแปลกว่ะ ว่าชีวิตผมนี่มันยากยังไงไม่รู้อ่ะยากยากไม่ธรรมดาแชทหมุนตัวดิ อายาไม่มีปีก ว่าชีวิตผมนี่ไม่ธรรมดาแม่งจริงๆ ทำอะไรก็แม่งติดขัดไปหมดเลย เอาเข้าก่อนนะ ไอ้นี่ก็ยกมืออยู่นั่นแหละชนะเอาแชท ว้าวชนะแล้วไม่ละมึง เยอะ ระเบิดไม่ติด โอ้โหเอ้ย เอาใหม่มันชนะอยู่เว้ยมันชนะอยู่มันชนะอยู่จริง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 ผมพูดอยู่ ชนะแหละมันชนะแหละ จริงมันชนะอยู่แชท เออไม่ต้องวางอย่างนี้แหละ <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย เออ หัวชีวิตแม่มันจะหนักหนาเพลง TikTok เลยวะ ไอ้เหี้ยแม่ง ผมเล่นกับ1,300แม่งโคตรสูสีอ่ะฉันนึกภาพดูโอ้พระเจ้า เอ้ยเล่นซะกลมกลืนเลยกู